รอเหี้ยไรละไปชมกันเลย
วันนี้เราจะมานำเสนอภูมิปัญญาท้องถิ่น เรื่องการจักสานข้องใส่ปลาค่ะ เราไปดูวิธีทำกันเลย
อยากทราบว่ารายได้ในการจักสานข้องแต่ละเดือนเป็นยังไง
แต่ละเดือนก็ไม่ยั่งยืน ต้องเดือนก็ขายดี ต้องเดือนก็ขายไม่ได้
I need somebody to hear, somebody to know, somebody to have, somebody to hold. It's easy to say, but it's never the same. I guess I kinda like the way you numbed all the pain, and now the day bleeds into nightfall.
เสนอคุณครู Sukngamdee Sae-ueng